กรุณา ที่เปี่ยมล้น เพื่อทุกคน ได้ก้าวตาม วอนสัตว์โลกได้เดินทาง ตามรอยบาท พระศาสดา
ขัตติยศากยกุมารออกบวช เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณกรุงกบิลพัสดุ์นั้น ได้ทรงแสดงธรรมโปรดพระประยุรญาติและชาวเมืองทั้งหลาย พระเจ้าสุโธทนะจึงได้ทรงประชุมศากยสกุลทั้งหมด ตรัสให้แต่ละสกุลส่งขัตติยกุมารออกบวช ในครั้งนั้นขัตติยกุมารถึง 1,000 องค์ออกผนวช ขัตติยะที่กล่าวถึง6พระองค์ ทางฝ่ายศากยวงศ์คือ เจ้าชายกิมพิละ เจ้าชายอนุรุทธะ พระเจ้าภัททิยะ เจ้าชายอนันทะ เจ้าชายภัคคุ และทางฝ่ายโกริยวงศ์คือ เจ้าชายเทวทัต โดยมีนายอุบาลีซึ่งเป็นภูษามาลา คือมหาดเล็กช่างตัดผมได้ออกบวชด้วย โดยทรงเริ่มจากเจ้าชายกิมพิละ จากอรรถกถากิมพิละเถระคถา และพระวินัยปิฎกจุลวรรคสังฆเพทขันธกะ เรื่องมหานามสักยะ และอนุรุทธสักยะ หลังจากที่พระพุทธองค์ประทับณนิโคธาราม เพื่อโปรดพระเจ้าสุโธทนะและพระญาติเสร็จแล้ว จึงเสด็จกลับกรุงราชคฤห์ โดยทรงใช้เส้นทางออกมหาภิเนษกรม ระหว่างทางเสด็จวะประทับที่อนุปิยนคร ขณะประทับอยู่ที่อนุปิยนครนั้น ทรงเห็นเป็นเวลาเหมาะสมที่จะทรงโปรดเจ้าชายกิมพิละ เนื่องจากเจ้าชายกิมพิละได้สะสมความแก่กล้าแห่งญาณไว้เพียงพอแล้ว เพื่อจะให้เจ้าชายกิมพิละเกิดความสลดใจ จึงทรงเนรมิตรูปหญิงงามผู้หนึ่ง ในวัยสาว ดูงาม ให้เกิดขึ้นต่อหน้าเจ้าชายกิมพิละ แล้วทรงแสดงให้ร่างหญิงนั้นเสื่อมโทรมลงไปตามลำดับ ด้วยเหตุแห่งชราและโรคร้ายครอบงำ เจ้าชายกิมพิละเห็นดังนั้นก็เกิดความสังเวชอย่างเหลือเกิน จึงได้มีพระประสงค์จะออกบวช จากการที่ศากยกุมารจากตระกูลต่างๆได้ออกบวชติดตามพระพุทธองค์เป็นจำนวนมาก ต่อมาไม่นานเจ้าชายมหานามะโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้าอมิโตทนะ จึงได้ปรึกษากับเจ้าชายอนุรุทธะผู้เป็นพระอนุชาว่า อนุรุทธะ ศากยกุมารจากตระกูลอื่นๆออกบวชติดตามพระบรมศาสดาเป็นจำนวนมาก ตระกูลของเรานี้ถ้าไม่มีใครออกบวชเสียเลยก็จะดูไม่สมควร ดังนั้นเราสองคนนี้ใครคนใดคนหนึ่งจะออกบวช พระเจ้าอนุรุทธะได้ถามว่าการบวชเป็นอย่างไร พระเจ้ามหานามะตรัสตอบว่า ผู้บวชต้องโกนผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะ นอนบนเครื่องลาดด้วยไม้ หรือบนเตียงที่ถักด้วยหวาย แล้วเที่ยวบิณฑบาตอยู่ เจ้าชายอนุรุทธะจึงบอกว่าตนไม่สามารถบวชได้ เนื่องจากเป็นสุขุมารชาติ เจ้าชายมหานามะจึงบอกให้เจ้าชายอนุรุทธะอยู่เป็นฆราวาส เรียนการงาน ส่วนตนจะออกบวชเอง เจ้าชายอนุรุทธะจึงถามถึงการงานเป็นอย่างไร เพราะไม่รู้จักแม้สถานที่เกิดแห่งภัตตาหาร พระพาดาตรัสตอบว่า ขั้นต้นต้องให้ไถนาแล้วให้หว่าน ไขน้ำเข้าจากนั้นระบายน้ำออก ถอนหญ้า แล้วเกี่ยว ขน ตั้งลอม นวดเซ้นฟาง ให้ฝัดข้าวลีบออก โปรยละออง แล้วขนขึ้นฉาง เมื่อถึงฤดูฝนก็ต้องทำแบบนี้ต่อไปอีก การงานไม่หมดสิ้น ที่สุดของการงานไม่ปรากฏ เมื่อการงานยังไม่สิ้น มารดา บิดา ปู่ย่าตายายก็ได้ตายไปแล้ว เมื่อได้ฟังดังนั้น เจ้าชายอนุรุทธะจึงตัดสินใจจะออกบวช และให้พระพาดาอยู่ครองเรือน เมื่อเจ้าชายอนุรุทธะไปทูลพระราชมารดาเพื่อออกบวช แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาต เจ้าชายอนุรุทธะทรงขยันขยอ ในที่สุดพระราชมารดาทรงอนุญาตโดยมีข้อแม้ว่า พระเจ้าภัททิยะผู้เป็นพระสหายสนิทของพระอนุรุทธะจะต้องเสด็จออกบวชด้วย จึงจะทรงอนุญาตให้บวช พระราชมารดานั้นหวังให้พระเจ้าภัททิยะเป็นผู้รั้งเจ้าชายอนุรุทธะไว้ไม่ให้ออกบวช เพราะพระเจ้าภัททิยะนี้ของราชสมบัติเป็นราชาของพวกสักยะ พระองค์คงจะไม่ออกบวช เจ้าชายอนุรุทธะรีบเสด็จไปชวนพระเจ้าภัททิยะทันที เบื้องต้นทรงปฏิเสธ แต่ในที่สุดด้วยกุศลบารมีเก่าอันสั่งสมไว้ และด้วยการรบเร้าของเจ้าชายอนุรุทธะสหายรัก จึงตัดสินใจ ออกบวช นอกจากสักยราชทั้งสามพระองค์คือเจ้าชายกิมพิละ เจ้าชายอนุรุทธะ และพระเจ้าภัททิยะแล้ว ในการตามออกบวชครั้งนี้ยังมีเจ้าชายอนันทะ เจ้าชายพระคุ และเจ้าชายเทวทัตด้วย ขัตติยราชทั้งหกจึงเสด็จไปยังอนุปิยนคร เพื่อทูลขออุปสมบทกับพระพุทธองค์ ครั้นนั้นนายอุบาลีก็ได้ตามเสด็จด้วยในฐานะมหาดเล็กคนสนิท ครั้นเข้าพรมแดนแล้วก็สั่งให้กระบวนตามเสด็จกลับไปกรุงกบิลพัสทั้งหมด ส่งพระดำเนินตามลำพังพร้อมด้วยนายอุบาลี เมื่อเห็นว่ามาได้ไกลพอสมควรแล้ว ทั้งหกพระองค์จึงได้ส่งให้นายอุบาลีกลับ แล้วส่งเปลื้องเครื่องประดับออก เอาภูษาห่อ แล้วมอบให้กับนายอุบาลี เพื่อให้ใช้เป็นทรัพย์ในการเลี้ยงชีพต่อไป ครั้งนั้น นายอุบาลีได้เดินทางกลับ พร้อมห่อเครื่องประดับนั้น เมื่อเดินทางมาได้ระยะหนึ่ง ก็ฉุกใจคิดว่า ถ้ากลับไปเช่นนี้ เจ้าสักยะทั้งหลายจะคิดว่า เราลวงเจ้าชายมาประหาร แล้วชิงเอาเครื่องประดับ นายอุบาลีเองก็มีใจศรัทธาจะบวชด้วยเหมือนกัน และคิดว่า เจ้าทั้งหลาย ยังทรงผนวดได้ ไฉนเราจะบวชบ้างไม่ได้เล่า เขาจึงแก้ห่อเครื่องประดับ แล้วเอาเครื่องประดับนั้นแขวนไว้บนต้นไม้ แล้วพูดว่า ของนี้เราให้แล้ว ผู้ใดเห็น ผู้นั้นจงนำไปเถิด แล้วเดินตามไปเฝ้าขัตติยราชเหล่านั้น นายอุบาลีได้เล่าถึงความให้ทราบ เหล่าขัตติยราชก็เห็นด้วย เมื่อได้เดินทางมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา กราบทูลขออุปสมบทแล้ว ขัตติยราชทั้งหกทรงขอให้พระพุทธองค์ทรงบวชให้นายอุบาลีก่อน เพื่อลดมานะความถือตัวของตนเองที่เป็นวงกษัตริย์ เพราะเมื่อบวชหลังนายอุบาลีก็ต้องทำความเคารพผู้ที่บวชก่อน แม้นผู้นั้นจะเคยเป็นมหาดเล็กรับใช้ก็ตาม พระผู้มีพระภาคจึงโปรดให้นายอุบาลีบวชก่อน ให้ขัตติยราชทั้งหลายเหล่านั้นผนวดต่อภายหลัง ภายหลังบวชพระกิมพิละบรรลุพระอรหัตผล พระภัททิยะได้ทำให้แจ้งซึ่งวิชาสามบรรลุเป็นพระอรหันต์ภายในพรรษาที่บวช พระอนุรุทธะได้ทิพยจักษุและต่อมาได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระภัคคุบรรลุพระอรหัตผลและได้นับเนื่องในพระอสีติสาวก พระอานนท์ได้ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล และภายหลังสำเร็จอรหัตผลในวันปฐมสังคายนาหลังพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพาน ส่วนพระเทวทัต ได้บรรลุจตุตถฌานสำเร็จฤทธิ์ชั้นปุถุชน เล่มที่1พรรษาที่1ตอนที่12โปรดพระทัพพมัลลกุมาร ระหว่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณอนุปิยะอัมพวันนี้ ทัพพมัลลราชกุมารซึ่งเป็นโอรสของเจ้ามัลละกรุงกุสินาราพระองค์หนึ่ง เพิ่งมีพระชนมายุเพียง7 ชันษา เห็นพระบรมศาสดาก็มีความเลื่อมใส ได้ทรงขออนุญาตจากพระอัยยิกาออกบวช พระอัยยิกาจึงทรงพาไปเฝ้าพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ทรงมอบให้ภิกษุองค์หนึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ได้สอนตจะปัญจกะกรรมฐาน ในขณะที่ทำการโกนผม ทัพพมัลลราชกุมารได้พิจารณา ผม ขน เล็บ ฟัน หนังไปตามลำดับ ขณะที่กำลังจรดมีดโกนครั้งแรกตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ขณะที่กำลังจรดมีดโกนครั้งที่สองตั้งอยู่ในสกทาคามิผล ขณะที่กำลังจรดมีดโกนครั้งที่สาม ตั้งอยู่ในอนาคามิผล ครั้นปลงผมเสร็จ ท่านทัพพมัลลบุตรก็บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่และอภิญญาหก ท่านจึงเป็นภิกษุองค์แรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบวชให้ทั้งที่อายุไม่ครบ 20 ปี ท่านพระทัพพมละประสงค์จะอุทิศกายช่วยขนขวายกิจของสงฆ์โดยทูลขอพระศาสดาในตำแหน่งเสนาสนะคาหาปกะ คือผู้จัดเสนาสนะแจกจ่ายพระภิกษุจากต่างถิ่น และตำแหน่งพระตุทเทศคือมีหน้าที่แจกจ่ายภัตและจัดภิกษุไปฉันในสถานที่ที่มีผู้นิมนต์ไว้ ท่านทำได้อย่างเหมาะสมและสามารถจัดได้ดีเสมอมา พระพุทธองค์จึงทรงบวชสามเณรทัพพมละขึ้นเป็นพระภิกษุในวันนั้นด้วยพระดำรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุตั้งแต่วันนี้ไป เรียกการบวชนี้ว่าทายัชชะอุปสัมปทา แต่ผลของกรรมในอดีตเพราะกล่าวตู่พระขีณาสพ จึงมีเรื่องถูกกล่าวใส่ร้ายมากมาย เป็นต้นบัญญัติสิกขาบทเรื่องใส่ความภิกษุด้วยอาบัติปาราชิกที่ไม่มีมูล ในกาลต่อมาเมื่อพระศาสดาทรงสถาปนาความเป็นเอตทัคคะด้านต่างๆท่านพระทัพพมละเถระได้เอตทัคคะเป็นเลิศกว่าพวกภิกษุสาวกด้านผู้จัดแจงเสนาสนะ พรรษาที่ 1 ตอนที่ 13 โปรดอนาถบิณฑิกะเศรษฐี หลังจากพระพุทธองค์ประทานการบวชให้นายอุบาลีภูสามาลาและเจ้าสักยะทั้งหก ตลอดจนทรงประทานการบรรพชาแก่ทัพพมละราชกุมารแล้วได้เสด็จสู่กรุงราชคฤห์ ประทับที่ป่าสีตวัน ในครั้งนี้พระพุทธองค์ได้ทรงโปรดบุคคลผู้มีความสำคัญยิ่งในการทนุบำรุงพระศาสนา คือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี จากพระวินัยปิฎกจุลวรรคอนาถบิณฑิกะวัตถุ ครั้งนั้นเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีชื่ออนาถบิณฑิกะ นามเดิมคือสุทัตตะ ได้เดินทางมาทำการค้าที่กรุงราชคฤห์ มาอาศัยพักในเรือนของราชคหะเศรษฐีผู้เป็นญาติ ในขณะนั้นในเรือนกำลังจัดเตรียมงานใหญ่สำหรับถวายภัตตาหารแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ในวันรุ่งขึ้น ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ยินว่า พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้ว ก็เกิดปีติอย่างยิ่ง ปรารถนาจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ในทันที แต่ราชคหะเศรษฐียับยั้งไว้ว่ายังไม่ใช่การที่ควรเฝ้า ท่านอนาถบิณฑิกะคหบดีจึงรอจนเช้ามืด ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จมายังเรือนของราชคหะเศรษฐี ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้รีบไปยังป่าช้าสีตวันเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อไปถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า มาเถิดสุทัตตะ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีบังเกิดความปีติโสมนัสยิ่งนักที่พระองค์ทรงตรัสเรียกชื่อจริงของท่าน ได้เข้าไปซบศีรษะลงแทบพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลถามว่า พระองค์ประทับสำราญหรือพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบโดยคาถาดังนี้ พราหมณ์ผู้ดับกิเลสได้แล้ว ย่อมอยู่เป็นสุขแท้ทุกเวลา ผู้ใดไม่ติดในกาม มีใจเย็น ไม่มีอุปธิกิเลส ตัดกิเลสความเกี่ยวข้องทุกอย่างได้แล้ว กำจัดความกระวนกระวายในใจ ถึงความสงบแห่งจิต เป็นผู้สงบระงับแล้ว ย่อมอยู่เป็นสุข ต่อมาพระผู้มีพระภาคตรัสอนุบุพพิกถาแก่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี บรรยายถึง ทาน ศีล สวรรค์ โทษของกามทั้งหลาย แล้วทรงประกาศอานิสงส์ในการออกจากกาม ขณะที่พระองค์ทรงทราบว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมีจิตควรแก่การงาน มีจิตอ่อน มีจิตปราศจากนิวรณ์ มีจิตสูง มีจิตเลื่อมใสแล้ว จึงทรงประกาศพระธรรมเทศนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดง คืออริยสัจสี่ ได้แก่ ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้สดับพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์แล้ว บรรลุโสดาปัตติผล กราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทรงรับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น จากนั้นกราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์เสด็จไปจำพรรษาที่กรุงสาวัตถีเพื่อโปรดเหล่าชนทั้งหลาย ท่านได้สร้างพระวิหารถวายคือพระเชตวันมหาวิหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงแสดงธรรมโปรดท่านอนาถบิณฑิกะคหบดีแล้ว ก็ได้เสด็จสู่กรุงราชคฤห์ พระพุทธกิจแห่งพรรษาที่ 1 บรรยายโดยสังเขปดังนี้
สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา